สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูออยนะคะ วันนี้เราจะไปเรียนกันเรื่อง การทำโจทย์การแสดงวิธีทำนะคะ โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความจุและปริมาตรกันนะคะ เราก็จะมาเรียนกันในหนังสือแบบฝึกหัดเล่มเล็ก หน้าที่ 81 และ 82 อ้าวใครที่เข้ามาแล้วนักเรียนเปิดหนังสือหน้า 81 และ 82 เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูออยจะมานำทำนะคะ มาทำไปพร้อมๆกันในชั่วโมงนี้แหละ 6 ข้อ หรือใครจะลองคิดเองก่อน แล้วค่อยกลับมาดูคลิปก็ได้นะคะ ว่าทำถูกต้องไหม แล้วก็มาดูกันว่าทำแล้วผิดพลาดประการใดตรงไหนอย่างไรนะคะ มาปรับความเข้าใจกันให้ดีเดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นที่สูตรของปริมาตรหรือความจุนั่นเองสูตรปริมาตรหรือความจุเราได้กันมาแล้วว่าสูตรการหาปริมาตร สูตรการหาปริมาตรหรือความจุ สูตรว่าไงคะ กว้าง คูณ ยาว คูณ สูง กว้างคูณยาวคูณสูงเป็นสูตรการหาปริมาตรหรือสูตรการหาความจุด้วยนะ ปริมาตรก็คือความจุนั่นเอง หรืออีกหนึ่งสูตรของการหาปริมาตรหรือความจุก็คือพื้นที่ฐาน พื้นที่ฐานถ้าเป็นสี่เหลี่ยมก็คือกว้างคูณยาวนั่นเองนะคะ พื้นที่ฐานคูณกับสูง สองอันนี้คือสูตรการหาปริมาตรหรือหาความจุพร้อมแล้วจำได้ยังเอ่ยนี่นะเป็นสิ่งที่นักเรียนจะต้องจำให้ได้ เรามาเริ่มข้อที่1กัน ข้อที่1บอกว่าบ่อเลี้ยงปลา บ่อเลี้ยงปลาบ่อหนึ่งเป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก มีความกว้าง 1.4 เมตร มีความกว้าง 1.4 เมตร ความยาว 7 เมตร ความสูง 1.2 เมตร บ่อเลี้ยงปลาบ่อนี้จะมีความจุกี่ลูกบาศก์เมตร เขาถามเป็นลูกบาศก์เมตร เราก็เอาตัวเมตร เมตร เมตร นี่คูณกันกว้างคูณยาวคูณสูง ตามสูตรเลย อ่ะ ครูมาเริ่มเขียน เริ่มความจุ เขาหาความจุใช่ไหม ความจุของบ่อเลี้ยงปลา ทรงอะไร ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก อ้าว ทำตามเลยนะ เขียนตามนี้เลยนะ ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก เริ่มที่นักเรียนต้องเขียนสูตรก่อนว่าสูตรคือ กว้าง คูณ ยาว คูณ สูง อ่ะ กว้างเท่าไหร่เอ่ย กว้างคือ 1.4 เมตร ยาวคือ 7 เมตร และสูงคือ 1.2 อ่ะ ไปคิดเลข ได้เท่าไหร่เอ่ย 1.4 คูณ 7 คูณ 1.2 ได้เท่าไหร่ เอาข้อนี้ได้มาเป็น 11.76 หน่วยต้องเป็นลูกบาศก์เมตร ครูขออนุญาตใช้ตัวย่อลูกบาศก์รบจุดสมจุดนะคะขอโทษไม่สมสิ อันนี้ลูกบาศก์เมตร ลูกบาศก์เมตรก็ต้องเป็นรบจุดมจุดลูกบาศก์เมตร ดังนั้น มาสรุปตรงนี้ ดังนั้นต้องเขียนให้ครบถ้วนนะคะ ดังนั้น นี่เอาข้าง เอาสิ่งที่เขาถามมาเขียนเลย ดังนั้นบ่อเลี้ยงปลาบ่อนี้จะมีความจุเท่ากับ เท่าไหร่คะ 11.76 ลูกบาศก์ ตรงนี้เขียนเต็มนะ ลูกบาศก์เมตร ตอบ ในเมื่อเราเขียนดังนั้น แล้วก็เขียน ย้อนประโยคตรงนี้แล้วดังนั้นตรงตอบตอบนักเรียนไม่ต้องย้อนประโยคนะคะดังนั้นตรงตอบตอบเขียนเป็น 11.76 ลูกบาศก์เมตรตรงตอบตอบนี้ต้องเขียนหน่วยเต็มนะคะห้ามย่อนะ เสร็จไปข้อที่1ก็แค่ใช้สูตรกว้างคูณยาวคูณสูงเท่านั้น ข้อที่1ได้นะคะไม่มีอะไรซับซ้อน มาต่อเลยข้อที่2ข้อที่2โจทย์บอกว่า ช่างก่อสร้างต้องการสร้างฐานพระภูมิ ต้องการสร้างฐานศาลพระภูมิทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก โดยใช้ปูนซีเมนต์ตรงฐานนะให้ฐานศาลพระภูมิมีขนาดความกว้าง4เมตร ความยาว5เมตรและความสูง 1.5 เมตร ถามว่าช่างก่อสร้างจะต้องใช้ปูนซีเมนต์กี่ลูกบาศก์เมตร อันนี้เป็นการหาปริมาตรของฐานนะคะสูตรปริมาตร ท่องพร้อมกันสิ สูตรปริมาตรคือ กว้างคูณยาวคูณสูงเขียนปริมาตรต้องการหาอะไรล่ะปริมาตร ของ ฐาน ศาลพระภูมิ ปริมาตรของศาลพระภูมิเป็นรูปอะไร นี่เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากก็ต้องใช้สูตรความกว้าง คูณยาวคูณ สูง กว้างคือ4เมตร ยาวคือ5เมตรและสูงคือ 1.5 นะ ให้นักเรียนคิดเลขมาเอง ตรงนี้นักเรียนก็ต้องเอา4คูณ 1.5 ได้เท่าไหร่คิดสิ4คูณ 1.5 ได้6 6คูณ5ได้30ดังนั้นข้อนี้เป็น30ลูกบาศก์เมตร 30 ลูกบาศก์เมตรรบม ดังนั้นต้องเขียนด้วยนะ ดังนั้น ช่างก่อสร้างเอาสิ่งที่เขาถามมาตอบ ช่าง ก่อสร้าง จะต้อง ใช้ ปูน ซีเมนต์ กี่ลูกบาศก์เมตรคะเท่ากับ30ลูกบาศก์ เมตร ตอบ30ลูกบาศก์ เมตร นี่เป็นการแสดงวิธีทำ ของปริมาตรข้อที่3ข้อที่3ฝากไปลองทำเองนะ ข้อ3ต่อไปไหนดูข้อที่4ซิอันนี้มีกว้างคูณยาวคูณสูงหาความจุแค่นั้นเอง มีกว้างให้มียาวให้มีกว้างให้มีสูงให้สบายมาก ใช้สูตรธรรมดาเลย ข้อที่4ข้อที่4ข้อที่4ข้ออื่นๆหา ปริมาตรความจุข้อ1หาความจุข้อ2หา ปริมาตร ข้อ3หาความจุข้อที่4ข้อที่4นี้บอกว่าลังพลาสติกใบหนึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก มีพื้นที่250ตารางเซนติเมตรและความสูง20เซนติเมตรถามว่า ลังพลาสติกใบนี้มีความจุเท่าไหร่ หาความจุนักเรียนแต่ว่าข้อนี้เขาไม่ให้กว้างคูณยาวคูณสูงอย่าลืมว่าเรามี สูตรของปริมาตรและความจุเรามี2สูตรคือ1ถ้าเป็น สี่เหลี่ยมมุมฉากก็คือกว้างคูณยาวคูณสูงนั่นแหละในที่นี้ก็เป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเหมือนกันแต่ไม่ได้ให้กว้างกับยาวมาให้เฉพาะสูงมาเราก็ต้องไปใช้สูตรของ พื้นที่ฐานคูณสูงข้อนี้ทำให้ดูอีกสักข้อหนึ่งเอามา หาอะไรล่ะ ความจุใช่ไหมหาความจุ ความจุ ของลังพลาสติก ความจุของลังพลาสติก ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก สูตรในข้อนี้เราจะไม่ใช้กว้างคูณยาวคูณสูง เราต้องใช้อะไร พื้นที่ฐาน คูณสูง ข้อนี้พื้นที่ฐานให้มาแล้วคือ 250 คูณกับสูง สูงคือเท่าไหร่ สูงคือ 20 ดังนั้น 250 คูณ 20 ได้เท่าไหร่ 25 2 50 0 2 ตัว 50 เศษ 0 2 ตัวกลายเป็น 5,000 หน่วยจะต้องเป็นหน่วยอะไร หน่วยในที่นี้เขาถามเป็นลิตร แต่สิ่งที่เราคิดมามันคือจากตารางเซนกับเซนติเมตรต้องออกมาเป็นลูกบาศก์อะไร ลูกบาศก์เซนติเมตร ดังนั้นข้อนี้ตอบ 5,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรยังไม่ได้ เพราะคำถามเขาถามว่ามีความจุกี่ลิตร เราต้องเปลี่ยนจากลูกบาศก์เซนติเมตรเป็นลิตรก่อน จำได้ไหมว่ากี่ลูกบาศก์เท่ากับ 1 ลิตร 1 ลิตรเท่ากับเท่าไหร่ 1,000 ลูกบาศก์เซนติเมตร 1 ลิตรเท่ากับ 1,000 ลูกบาศก์เซนติเมตร เราก็ต้องเขียนว่า เอาเนื่องจาก 1,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรเท่ากับ 1 ลิตร ทำให้ได้ว่าจะได้ว่าความจุของลังพลาสติกนี้ลังพลาสติกใบนี้จะต้องเท่ากับ 5,000 ลูกบาศก์ 1,000 ลูกบาศก์เท่ากับ 1 ลิตร ดังนั้น 5,000 ก็เอา 5,000 หารด้วย 1,000 ก็จะได้เป็นเท่าไหร่คะ 5 ลิตรนั่นเอง ตอบได้เลย ตอบข้อนี้ 5 ลิตร ข้อที่ 5ข้อที่ 5 นี้ ข้อที่ 5 นี้ให้นักเรียนทำเอง ข้อที่ 5 บอกว่ากล่องผงซักฟอกเป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากมีความยาว 45 เซนติเมตร ความกว้าง 30 เซนติเมตร และความสูงอีก 20 เซนติเมตร มีผงซักฟอกครึ่งกล่อง มีผงซักฟอกครึ่งกล่อง จงหาปริมาตรของผงซักฟอกในกล่อง อ้าว ดังนั้นเขาต้องการหาผงซักฟอกในกล่อง ซึ่งในกล่องมีอยู่แค่ครึ่งเดียว ดังนั้นนักเรียนก็ไปหาปริมาตรทั้งกล่องก่อน แล้วก็หารด้วย 2 เอาครึ่งเดียวนะคะ ไม่ยากลองคิดดู ข้อสุดท้ายข้อที่ 6 ข้อที่ 6 บอกว่า ถังน้ำมันทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากใบหนึ่ง มีก้นถังเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส สี่เหลี่ยมจัตุรัสแสดงว่า กว้างกับยาวเท่ากัน ที่มีด้านด้านละ 20 เซนติเมตร แปลว่าฐานคือ 20 คูณ 20 ถูกไหม เพราะว่าเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็เป็นกว้าง 20 ยาว 20 นั่นเอง มีความสูง 30 เซนติเมตร ถ้าใช้น้ำมันในถัง 75% ของปริมาตรทั้งหมด เอาส่วนที่เหลือจงหาปริมาตร ที่เหลือ ใช้ไปแล้ว 75% ปริมาตรที่เหลือก็ 75% คือ 3/4 แสดงว่าเหลือ 1/4 นั่นเอง มาข้อนี้ครูทำให้ดีกว่า ลองมาดูพร้อมกันไม่ได้ยาก แต่ว่า อาจจะมี ตรงคำว่าเปอร์เซ็นต์นิดหนึ่ง ซึ่งก็ไม่ได้ยากอะไรนะคะ นักเรียนก็คิดไปว่า ทั้งปริมาตรทั้งหมดเท่าไหร่ เหลืออีกเท่าไหร่ จากใช้ไป 75% ใช้ไป 75% แปลว่าปริมาตรที่เหลือก็เหลือกี่เปอร์เซ็นต์ล่ะ ก็เหลือ 25% แค่นั้นเอง มาไหนลองดูซิ เขียนไปเลย สิ่งที่เราจะต้องหา ปริมาตร ของ ถัง น้ำมัน เต็มถัง เท่ากับ กูเอาพื้นที่ฐาน คูณสูงนะคะ พื้นที่ฐานคูณสูง พื้นที่ฐานมันคือจัตุรัสก็คือ 20 คูณ 20 สูงคือ 30 ดังนั้น 20 คูณ 20 ได้ 400 400 คูณ 30 ได้เท่าไหร่คะ 12,000 12,000 หน่วยต้องเป็นลูกบาศก์ เซนติเมตร เพราะเราคูณมาจากเซนติเมตร ใช้น้ำมันไปแล้วเท่าไหร่ ใช้น้ำมัน ในถัง ไปเท่าไหร่แล้ว ใช้ไป 75% ของทั้งหมด ก็จะเหลือ อีก 25% ใช่ไหม อ้าว 25% 25% คิดเป็นเท่าไหร่ 25% นักเรียนจะคิดเป็น1/4ก็ได้ หรือ 25% ก็คือ 25 ส่วน 100 25 ส่วน 100 คูณกับ 12,000 ก็ได้ นะ ก็เป็น 25 ส่วน 100 คูณกับ 12,000 0 2 ตัวตัด 0 2 ตัว ดังนั้นได้คำตอบเป็นเท่าไหร่ 3,000 3,000 ลูกบาศก์ ลูกบาศก์ ซม.เหมือนเดิม ดังนั้น ปริมาตร เอาสิ่งที่ถามมาตอบ ปริมาตรของน้ำมัน ที่เหลือ คือเท่าไหร่ เท่ากับ 3,000 ลูกบาศก์ เซนติเมตร ค่ะ หลังจากที่ เรา แสดงวิธีทำไป 6 ข้อแล้ว นักเรียนลองมาดูที่ หนังสือ เล่มใหญ่บ้าง เปิดหนังสือเล่มใหญ่หน้าที่ 146 หนังสือเล่มใหญ่หน้าที่ 146 เปิดยังคะ อ้าวหน้า 146 นะคะ การบ้านครูให้การบ้าน 2 ข้อ ทำลงสมุด การบ้านข้อ 1 ข้อ 2 ทำ ลงใน <coughs> สมุด 2 ข้อ ลอกโจทย์ด้วย ครูออยมาให้แนวคิด 2 ข้อนี้ สักหน่อย ข้อแรกบอกว่า โรงเรียนแห่งหนึ่งต้องการทำฐานเสาธง ที่มีลักษณะดังรูปนี้ แต่ละชั้นมีความหนา 0.2 นี่คือความหนาตรงนี้ 0.2 เมตร ตรงนี้ 0.2 เมตร โดยหน้าตัดของฐาน หน้าตัดของฐานคือด้านบน ชั้นล่างเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส แปลว่าด้านทุกด้านเท่ากัน ยาวด้านละ4แสดงว่าตรงนี้ ยาว4นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็4หน้าตัดของฐานชั้นบนมีความยาวน้อยกว่าชั้นล่างด้านละ 0.5 แปลว่าชั้นบนมีเท่าไหร่คะ 3.5 บนนี้ชั้นบนมี 3.5 เมตร 3.5 เมตร ความยาวเขาเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ถามว่าถ้าผู้รับเหมาคิดค่าก่อสร้างตารางเมตรละ 2,000 บาท โรงเรียนต้องจ่ายค่าก่อสร้างเท่าไหร่ นักเรียนก็ทำยังไง แนวคิดครูให้ข้อหนึ่ง แนวคิด นักเรียนก็ต้อง เอาปริมาตร ฐานบน บวกด้วยปริมาตรของฐานล่าง ก็มีอันบนนี้ข้างบนนี้กับอันล่างนี้นะคะ ก็ใช้สูตรปริมาตรกว้างคูณยาวคูณสูง พื้นที่ฐานคูณสูงได้หมด พอได้แล้วเอาส่วนหนึ่งส่วนบนนี้ ส่วนข้างบนนี้กับส่วนข้างล่างนี้มาบวกกัน บวกกันแล้วออกมาเป็นตารางเป็นลูกบาศก์เมตรแน่นอน เพราะปริมาตรคิดเป็นลูกบาศก์ นักเรียนก็เอามาคูณเอาทั้งหมดนี้ คูณด้วยเท่าไหร่ คูณด้วย 2,000 บาทก็จะได้ค่าใช้จ่ายแล้วข้อที่หนึ่ง อันนี้ทำลงสมุดนะคะ ทำลงในนี้ไม่ได้นะที่สำหรับข้อที่สอง ข้อที่สองบอกว่า แม่มีกระถางต้นไม้ ที่มีลักษณะดังรูป เอาดังรูปนี้ แม่ต้องการใส่ดินให้ต่ำกว่าขอบกระถาง 5 เซนติเมตร ทั้งสองส่วน ถ้าดิน 1 ถุง มีปริมาตร 10,000 ลูกบาศก์เซนติเมตร ต้องใช้ดินอย่างน้อยกี่ถุง อ่ะครูให้แนวคิด แนวคิดข้อนี้ นักเรียนแบ่งก่อน แบ่งอันนี้ให้เป็นสองส่วน ส่วนที่ 1 และส่วนที่ 2 หลักสำคัญของข้อนี้คือ ความสูง 60 เซนติเมตรนี้ เราจะไม่ใช้เพราะว่าเขาจะใช้ปริมาตรที่ต่ำกว่าขอบกระถาง 5 เซนติเมตรทั้งสองส่วน ดังนั้นเราจะใช้แค่เท่าไหร่เอง ตัดไป 5 เซนติเมตรตรงนี้ เหลือจาก 60 ลบไป 5 เหลือ 55 เซนติเมตร ความสูงเราจะใช้แค่ 55 เซนติเมตรในชิ้นที่ 1 นะคะ ส่วนกว้างคูณยาว กว้างก็ยังคงเป็น 25 นี้ได้อยู่ แล้วก็ยาวคือ 25 ของชิ้นที่ 1 นะ แสดงว่าปริมาตรชิ้นที่ 1 คือกว้าง 25 สูง 25 ขอโทษ กว้าง 25 ยาว 25 สูงแค่ 55 เซนติเมตรเท่านั้น มาชิ้นที่ 2 ชิ้นที่ 2 ความสูงเท่าไหร่เอ่ย ไม่ได้ให้ความสูงมา แต่ให้ส่วนที่เลยขึ้นไปนี้ 35 ทั้งหมด 60 แสดงว่าความสูงตรงนี้ ความสูงตรงนี้ก็ต้องเป็น 60 ลบ 35 60 ลบ 35 ได้เท่าไหร่เอ่ย ได้ 25 25 เป็นความสูงของชิ้นที่ 2 แต่เราต้องใส่ดินใต้ขอบต่ำกว่าขอบ 5 เซนติเมตร ดังนั้นความสูงของชิ้นที่ 2 จะต้องเป็นเท่าไหร่เอ่ย เป็น 20 เซนติเมตรเท่านั้น นักเรียนก็เอาปริมาตรชิ้นที่ 1 บวกกับชิ้นที่ 2 แต่ต้องใช้ความสูงที่ต่ำกว่าขอบ 5 เซนติเมตรนะคะพอได้ 2 ส่วนแล้ว จะหาว่าต้องใช้ดินกี่ถุงก็ 1 ถุงมันปริมาตร 10,000 ลูกบาศก์เซนติเมตร ก็เอาปริมาตร 2 ส่วนนี้บวกกันหารด้วย 10,000 ก็จะได้จำนวนถุงแล้ว ถ้าเหลือเศษนักเรียนต้องปัดขึ้นไปเป็นอีก 1 ถุงนะคะ เพราะเขาบอกว่าใช้อย่างน้อยกี่ถุง นักเรียนก็ต้องถ้ามันเกินนิดเดียวเราก็ต้องซื้อถุงใหม่อยู่ดีนะคะลองดูทำลงในสมุดนะคะแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ